กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ช่อง Easy ศูนย์ศูนย์ศูนย์ วันนี้เรามาอยู่ในเกม World War ทู นะครับ เอ่อ อะไรนะ World War ทู เกมยิงศึกสงครามนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ ตังค์นั้นสิ เหลือแค่นั้นเหลือแค่แปดร้อยแปดบาท แต่ยังดีนะครับที่ผม ใช้ปืนไรเฟิลมันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างเก็บคิวได้เยอะแต่ช่วงนี้แบบ อ่อนด้อยมากเลยตัวผม สู้ใครแทบไม่ได้ ยิ่งเจอ snipe แบบใครแรงแล้วยิ่งสู้ไม่ได้เลย โอเค เราไป เราไปต่อสู้กันดีกว่า วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมด ทีม เดชเมชอะไรพวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่านไม่รู้เรื่องเลย โอเค ไปกันเลย โอ้พระเจ้า เกลียดด่านรถไฟที่สุดเลย ไม่เป็นไร แบบไหนก็เอาไปเถอะ ไป ว้าวคนนี้อยู่พันธมิตรว่ะ เราหาที่ซุ่มกัน อุ้ย เราก็สู้กันแล้วเอาตายไปแล้วด้วย หาที่ซุ่มหาที่โอ้ย อ่ะ ตัวนี้คราวนี้จะตายเลย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยไม่ตาย ตายไปเออ โอ้ย เปิดมาก็ตายแล้วเตรียม โอ้ยตรงนี้มัน ซุ่มยากสุดเอ้ยเอ้ย แบบนี้มันซุ่มยากซะด้วย ถ้าเสียงเพลงขออภัยด้วยนะครับ ตายไหม ตายหมด เพื่อนเก็บเพียบเลยเรานี่ไม่ได้ฆ่าสักตัวตายอย่างเดียว อันนี้มันเป็นอะไร เอ้ยไปไปกันสิ อืมจะไปซุ่มตรงไหนดีนะ ซุ่มตรงไหนดีนะ ไปงี้กัน ว่าไงเพื่อนทำอะไรอยู่ เฮ้ยนี่ก็ เพื่อน อืม เฮ้ย เฮ้ยยิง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  เออตาย เอา หายไปไหนกันหมดวะ โอ้ยหายไปไหนกันหมดวะ อุ้ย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 ใครอยู่วะ เออ เฮ้ย อืม มันอืม อืม ตะกี้ยิงว่าว เฮ้ย แต่แล้วอืมตาย ต้องการตำแหน่งของศัตรู โดนไหม อุ้ย โดนวะ อุ้ยโดน โดนมัน โอ้ย อืม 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 นัดหนึ่งเอ้ย โอ้ย เออ ถ้าเกิดมีเสียงลมดังๆก็ขอไปเลยนะเดี๋ยวเปิดพัดลมอยู่ เอาไม่โอ้ยเนาะ เก่งซะเหลือเกินพวกมึงเนี่ย โอ้ย เอ้ยมาไง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงมาไงเนี่ย เดี๋ยวมึงใครเนี่ย มึงมาไง เออขอบคุณมากเพื่อน สวยกาดฮะ ว่า ลงไปเลย เบส เฮียอะไรไม่ได้ ต้องการตำแหน่งศัตรู ยาปีดาปะ โอ้ยแพ้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ